ฟังแม่นะครับ คุณแม่คิตตี้จะร้องเพลงอะไรครับ เอาหนึ่งผลงานเพลง
แม่เพลงอย่างแม่
หลงคนม้วนสีซ้อเฮ้อ
ลงฮัก ลงฮักคนสีซ้อ
ขอเป็นแรงใจก็ได้
เป็นแรงใจกันเลย
ฮะเรื่องกุญแจรถอยู่ในรถไม่ต้องกลับบ้านลูกนอนที่นี่ ออฟฟิศก็นอนได้
โอ้ย ข่อยไม่มองนอนเขาบอกเห็นลูกส้นข่อยนอนจะเทียน
พุ่นไปฟอวิธีเจ้าหนึ่ง
คักเนาะ
แม่ขึ้นมาอีกแม่แม่
แม่คิตตี้ หรือว่านางเอกดาวร้ายในตำนานครับคิตตี้ พัชยา
ฝันให้ไกลใจเกินร้อย คอยวันละที่ตั้งทาง อย่ารอวาสนาหาบ่มือเข้าเบาบ่เท่าให้นั่ง มอง ข้างซ้ายนั้นแม่นน้อง ขวาแม่นพี่ที่เคียงขวัญ เอ้ย หวนไปถึงการไกล อย่าเพิ่งไผ สิมา ช่วยบัดหา สวย ยังมี น้อง
ขอเสียงแฟนคลับแม่คิตตี้หน่อยแล้ว
ขอบคุณค่ะ
หุ่นนั่งอยู่หุ่นเวียนเพื่อนหนึ่งแฟนคลับ
แม่ สังกัดขวัญใจแฟนๆเด้อเรื่องข้าวงานประกาศพิษคณะ ขอบคุณนะคะขอบคุณหลายๆค่ะ อันเตยแล้วก็ต้องป้อนนี่
เนี่ย
ป้อน
เอกลักษณ์มาแล้ว
แอลต้องไปด้วยนะคะ
ฮึบฮึบฮึบ
อยู่ห่างเพียงไรถ้าน้องตั้งใจไม่ไกลสุดโก เกิดมาเพื่อสู้ฉันอยู่ข้างเธอเสมอ อุปสรรคนานาฉันรู้เราหนาวเราต้องเจอ รู้ไว้เถอะเธอว่าจะพร้อมทุกกรณีน้ำตารินรินพร้อมกันทุกมือ กัดก้อนเกลืออดพร้อมก็ยอมพลี
เดาเอเดาเดาเอเดาเพิ่งนี้ฮึบ
ใจตรงนี้ ต่อใจตรงนี้ที่ตั้งแต่ต่อไม่ได้เห็นที่ทอกินเราละเงาหน้าเศร้าๆคือดังซับซ้อนได้แค่สายตาคนที่ก็ละคนมองยังโอ้โอเอ้ยพี่สมดำรอยโอ้โอเอ้ยพี่สมดำรอยอย่าท้อถอยยังมีน้องอีกคนจนทำแรงเอาแรงใจให้อยู่คอยพี่รับรู้พี่มีบ่นี้จนพอพี่แข็งไหลคนหุ่นยามพี่ใส่สุดเสียสิเดมือดึงอาย
นี่คืออย่าง เฮ้
ว่าใส่ละ
เฮ้
ปัญหามากมายว่าใส่แล้วว่าใส่แล้ว
ฮอดเสร็จแล้วฮอดเสร็จแล้ว
หามึงเอ้ยลองไปลองมาลืมแล้วบัดนี้ ว่ามาเท่าอยู่นี่ติ
ปัญหา
ปัญหามากมาย
มากมาย
ราชการและซึ่งมันเราสู้
เป็นน้ำดนตรีเป็นน้ำดนตรี
ไกลๆลบลู่เราทนละเขาคนช่างเขา ไม่เกี่ยวมือสามสู้ทุกยามไม่เพียงเรา ตั้งใจสู้เขาเหมือนนกน้อยทำรังพอตัวแสนลำเค็ญจะเป็นละขวัญใจคนจนแดดก็ทนเปียกฝนเปียกจนตามัวอย่ากลัวพี่อย่ากลัวเชื่อเถื่อทุนหัว น้องเป็นแรงใจ ขอเพียงได้แรงใจยิ่งใหญ่ขอเพียงได้แรงใจยิ่งใหญ่เป็นแรงใจให้พร้อมอย่ายอมแพ้ต่อมันถ้าพี่นั้นขาดพี่รักพี่ยิ่งนี่คือแรงใจหากพี่ชายบ่ไม่มังหากพี่ ชายบ่ไม่มัง
มา มาเฮ้เฮ้
จำไม่ได้ลูกเด้อ เอาท่าเมียนี่เราไปเล่นนาเวที this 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 ว้าย เท่าแล้วเฮ็ดได้ซ้ำนี่ละ ขอบคุณนะคะขอบคุณหลายๆขอบคุณลูกๆขอบคุณน้องไส้นะคะขอบคุณสุภูสุคนค่ะขอบคุณแฟนคลับเด้อมาเด้อบางมือเปิดวงเด้อค่ะเด้อ
วันที่6 ตุลา
6 ตุลานะคะกลับมาแล้วค่ะคิตตี้กลับมาแล้วเด้อค่ะเด้อฝากลูกไส้น้ำฝากวงน้องไส้พร้อมนะคะหมอลำขวัญใจแฟนๆค่ะขอบคุณค่ะ
ครับเอาไปนี่ฟังก่อนล่ำนะครับ
นะ
ก่อนล่ำในตำนานมันก็ดูเอาก่อนไหนเอฟซี อีเข้มมั่งเป็นใบสัญญาใจไม่กับแม่ ยกมือขึ้นแพ้เว ทุนเจ้าปลาละออง
ว่าเอาบักโป้น้ำตี
อ๋อปะโป้ปะโป้ปะโป้
โป้
โป้โป้
มานี่ อีเข้มมันคู่กับบักโป้ อีเข้มวางแผนไว้สัญญาใจไว้กับแม่ยกมือขึ้นแพ้แม่ขอทูลก้าวฟ้าละออง อีเข้มนางตั้งท้องมาตั้งแต่วันเฉลิมเข้มบ่เคยเอิ่มเกิมสิไปสู่ให้เป็นเรื่อง งานในเมืองคืนนั้นฉลองกันจนลาเมื่อยไผกะเหนื่อยทุกนาไผกะลาอ่อนแหง นพลาทีแกงเมามากเสียสติความหวังดีของเข้มซอยพระองค์ประคองไว้ พี่ละไปนอนในห้องน้ำเข้มจนแจ้งซอง ลูกของเข้มอยู่ ทอง เป็นของทานที่พระองค์ ดอกบัว ลูกของหม่อมฉันในท้องเป็นลูกของเสด็จพี่นพราชเพคะ
เอาตอนนั้น
บักโปคนขี่คาตระกูลตำคนสวนมึงอย่ากวนหาผิดกีดขวางเอาไว้
กูกวนอย่างมึงอีเข้มเหรอ
สันดานเอ้ย
สั่นแล้วเปลี่ยนสีกูอีกแล้ว
บักขี่คาบักหน้าหมาบักซาสัว มึงเพียงมากวนความสูงกูกระดอกกระเดียแท้
กูกวนมึงไหนมึงให้กูถามมึงกูกวนมึงไหนมึง
กูสิมาเป็นลูกสะใภ้ พระราชามึงมากวนกูหาสแตกยังว่าปอบถึงใส่
เออนั่นล่ะครับว่าเป็นกูนี่เฮ็ดให้มึงท้องน้ำหนาจะมึงสิได้เป็นบ่เมียพระราชาหา
หาพ่อมึงติ กูสูนวะ บักโปคนขี่คาตะกูลตามคนสวนมึงอย่ากวนหาผีกีดขวางเอาไว้ ต่อไปมันยังอีกเป็น
ชีวิตกูบ่ใหม่
เฮ้ยมันก็โดนแล้วเนาะซิกมันซิก
อีกบ่ชีวิตกูบ่ใหม่มึงทำกูให้ตกต่ำ
ชีวิตกูมองใหม่มึงทำกูให้ตกต่ำชีวิตกูบอบซ้ำมึงทำไว้ตั้งใหญ่หลวง
เบิ่งมันเมาเลย
หอปราสาทใหญ่กวงนครราชเบญจาใกล้สิตกมาหาหอดมืออีกแคบแล้ว
มึงยังฝันหวานอะไรเข้ม
กูไม่ได้ฝันเลยบักโป มึงฟังดีๆนะบักโปนะ
เออกูยืนฟังมึงอยู่นี่ล่ะ
โอ้นี่นะกูนี่นะ
กูก็ว่ามึงนั่นล่ะ
กูเป็นแนวของฟ้ามึงเป็นกาบกำเกิง แม่นสิเอื้อมก็บ่ถึง <laughs> ขอหลีกทางอย่าเกี่ยวของ อย่าบอก อย่างโง่ลาย บักเว นี่ สันดานมึงเอาหน้ากูหาพ่อ
เบิดไปนะ เบิดแล้วเต็มไปหน่อยครับเล็กๆน้อยๆครับ เป็นจับลิขสิทธิ์ ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหัวหน้าแม่นะครับขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนขอบคุณคุณแม่ นะครับขอบคุณสมาชิกทุกท่านขอบคุณมุมอีกนะมาตบมือให้มุมอีกนะ
ครับในความสามารถของ พี่คิตตี้หรือว่าแม่คิตตี้เนาะแล้วก็น้องแล้วก็ของพี่กด ใช้ยาอย่างครับ
เพื่อน
ส้มกดหน่อยนกเขาขันมันขันจะเทียวะล่ะ
มันขันสุเศร้าสุเว้น
ว่าขันเลยบอกโอ้ว่าขันใช่ไหม
ที่อยู่ในอ่านวงอะ อย่างกับเพื่อนกิจวรกิจเนี่ยครับ
กดกรกิจ
กิจวรกิจอาจารย์สายฝนแล้วตังให้สิ
กิจกรกิจ
กิจวรกิจ
กิจวรกิจ
นะครับผม
อ๋อไม่ได้ซื้อกดเป็นบ่ครับ คือซื้อกดแต่ว่า
ครับแต่เพิ่นตั้งให้เป็นกิจวรกิจ
ฉายา จะใช้อะไรเอาจะใช้อะไร
ฮะ
อ๋อส้มกดหน่อยคุณนกเขาขันอ๋ออุ้ยเห็นบ่นั่นน้องสาวจะว่านั่นน่ะ
เอาหนึ่งก็ได้เออครับ กดนก
ส้มกดหน่อยนกเขาขัน
ครับกดนกเขาขันก็ได้แล้ว
เออกดนกเขาขันเนาะจะได้เรียกถูกนะครับความสามารถของอ้ายเล่ากะสี ได้ทุกรูปแบบพิธีกร
ครับ
พิธีกรตลกก็ได้
ครับ
ได้ทุกตัวพอพญาตัวโกงดาวไล่ได้หมด
ครับ เพราะว่าถือสอนแรกๆมาแบบนั้น แท่นได้เบิดจริงๆนะครับ
อย่างอีกไอ้
แต่ว่าอาจสิบ่ถนัดหมอลำปานใดอาจสิถนัดไปลูกทุ่งเพื่อชีวิตคืออาจารย์เพิ่น
นะครับวันนี้ก็ยินดีต้อนรับนะครับ เข้าสู่ รั้วของหมอลำขวัญใจแฟน แม่คิตตี้ครับ ตะกี้ใส่เข้ามาหมอลำขวัญใจแฟนๆมาดีมันตก คู่ แต่ว่าฉายาของแมนคือ
มันบ่ขังแล้วครับ
เช็คเช็คเอาดังแล้วดังแล้ว นะครับ วันนี้ก็ขอต้อนรับเข้าสู่รั้วของ คณะหมอลำขวัญใจแฟนนะครับขวัญใจแฟนเนาะแต่ว่าถ้าเป็นฉายาของแมนก็พระเอกขวัญใจแฟนๆสุมือนี้คนกัดได้ติดปากคำว่าขวัญใจแฟนๆแต่ไม่ผิดนะครับไม่ผิดใครที่เรียกว่าหมอลำขวัญใจแฟนๆก็ไม่ผิดแต่ว่าน้องๆที่อยู่ในตรงนี้คือรู้กันหมดแล้วว่าหมอลำขวัญใจแฟนตัดออกคำหนึ่งนะครับมันเป็นเคสแต่ก็ไม่ผิดนะครับเวลาอื่นเวลาเขาประกาศนะครับฝากหมอลำขวัญใจแฟนในเด้อพี่น้องก็จะประมาณนี้แต่ที่จริงก็อยากให้เป็นขวัญใจแฟนๆแต่มันตกคำคู่ก็เลยเปลี่ยนใหม่พระเพิ่นบอกว่าให้เปลี่ยนนะครับก็จะประมาณนี้ในส่วนวันนี้เดี๋ยวเสียให้น้องๆเพิ่นล่ำให้เบิ่งนะครับขอทุกคนทำเต็มที่นะครับเอา feel จริงร้องไห้จริงหัวเราะจริงนะครับตลกเอาหัวแบบข้างกระต่ายข้างเลยเนาะวันนี้นะครับแล้วก็ นั่งดูก่อนใช่ไหมครับ นั่งดูก่อนว่าไปทำการบ้านว่าจะติ๊กตรงนี้ตรงนี้ว่าเข้าตรงไหนตรงไหนเนาะ
มันบ่เป็นทานนี่มันเป็นน้ำสัญญาณมัน ตอนนี้ทานเต็มกับบ่ดังเนี่ย